สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนค่ะ ตื่นมาก็เฮ็ดหน้าที่ของตนเองจ้าพี่น้องจ้า วันนี้เช้าวันจันทร์ค่ะ ตื่นมาตั้งแต่ตีห้าค่ะ พ่อจ๋าก็ทำการนึ่งข้าวให้ค่ะทุกคนค่ะ นึ่งข้าวกันตอนนี้เลยล่ะจ้าพี่น้องจ้า นึ่งข้าวแล้วเพิ่นก็มาเฝ้าซีรีส์เกาหลีโอแม่นซีรีส์หนัง เพิ่นมักเบิ่งหลายหนังจีนเพิ่นนั่นเบิ่งหมดมื้อหมดเว็นจ้าพี่น้องจ้า เฮาก็มีหน้าที่แค่แต่งโตแค่นั้นล่ะจ้า แค่นั้นอีหลีก็หมดเวลาแล้วนะจ๊ะ บ่ทันเวลาเดี๋ยวก็สิมาจ่มนั่นจ่มนี่อีก เราต้องฟ้าวแต่งจ้าพี่น้องจ้า ปัดไว้ก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง ปัดไปเรื่อยๆล่ะจ้าพี่น้องจ้า ค่อยไปเติมทางหน้าเอา เฮาก็สิไปขึ้นรถแต่เช้าจ้าพี่น้อง เดี๋ยวจะไม่ทันรถกันนะคะทุกคนค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ดอนเมืองค่ะทุกคน เราจะกลับไปทำงานที่สระบุรีเหมือนเดิมนะคะ ไปขึ้นรถหกโมงเช้าค่ะทุกคน ก่อนหกโมงเช้านะ เราก็ตั้งนาฬิกาปลุกตั้งแต่ตีห้าไปเลยค่ะทุกคน กว่าจะทำนู่นนี่นั่นเสร็จต้องออกไปก่อนตีห้าสี่สิบนะทุกคนค่ะ เผื่อรถตรงรถติดด้วยนะคะ อันนี้ก็ทอดปลาจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้เพิ่นห่อข้าวให้จ้า ทอดปลากับข้าวเหนียวร้อนๆว่าซั่นว่า เฮาก็มีหน้าที่แค่แต่งตัวค่ะ แล้วก็ถือกระเป๋าขึ้นรถสวยๆไปทำงานจ้าพี่น้องจ้า <laughs> ห่อข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ เพิ่นก็จะไปแต่งตัวในละจ้า แต่งตัวเสร็จแล้วเราก็จะไปทำงาน โอ้มีการหอมกล่องหอมแก้มก่อนไปทำงานเด้พี่น้องจ้า หวานหลายโพดโพเนาะจ้า เหมือนทำผิดมานะจ๊ะ เมื่อคืนเพิ่นไปปาร์ตี้กับหมู่ ค่ำเทื่อสิกลับมาพู้นสี่ทุ่มห้าทุ่มได้จ่มให้จ้าพี่น้องจ้า แต่ก็ได้แต่จ่มนั่นล่ะจ้าสิบอกให้
ตื่นหรือยังอะ
อืม
ทำไมหน้าตางงงวย สแมเหล่า เขาก็ตื่น
นอนเพิ่งตื่น
อื้อหือ ดีหลาย โหสิไปส่งเฮาก็มาดึกเด้อ
ข้ากินเหล้าเนาะ
เออ กินหลายๆติ
นี่ละจ้าพี่น้องจ๋า เป็นอันได้จ่มให้กันตั้งแต่มื้อคืนแล้วจ้า เอาเฮามาถิ้มไว้ห้องแล้วก็ออกไปปาร์ตี้กับหมู่เทื่อสิกลับมาจ้าพี่น้องจ้า ได้จ่มไปยกหนึ่งจ้า อันนี้ก็คือแฟลตที่เราพักนะคะ ไฟเยอะๆนี่ก็คือโรงรถค่ะทุกคน โรงรถประมาณสิบชั้น ห้องพักอีกสิบสามชั้นนะคะ ถึงหน้าโรงเรียนนายเรือแล้วค่ะทุกคน มาส่งที่หน้าโรงเรียนนายเรือนะคะ รถบัสคันยาวๆใหญ่ๆก็จะมาจอดหน้าตึกบกนะคะ เราก็จะขึ้นรถนะคะ เป็นเวลาตีห้าห้าสิบค่ะ รถออกหกโมงค่ะทุกคน จะมีรถบัสมารอนะคะ ตอนเช้าก็คือหกโมงเช้าที่ดอนเมืองนะคะ เราก็จะมาถึงโรงเรียนนายเรือประมาณเจ็ดโมงครึ่ง เจ็ดโมงสี่สิบประมาณนี้นะคะ ทันแถวพอดีค่ะ เราจะไปกลับทุกอาทิตย์นะคะ มีรถรับส่งของโรงเรียนฟรีนะ วันศุกร์เราก็จะขึ้นรถประมาณสามโมงครึ่งนะคะ ไปถึงนู่นก็ห้าโมงครึ่งค่ะทุกคน ใช้ชีวิตจันทร์ถึงศุกร์อยู่ที่สระบุรี เสาร์อาทิตย์ก็กลับบ้านที่ดอนเมืองค่ะทุกคน ถึงแล้วไปทำงานกันค่ะ